มันเป็นเรื่องไกลตัวมากๆเลย ดังนั้นแป้งก็เลยมีการนำเสนอมาให้นิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนมือใหม่นะสำหรับใครที่ลดน้ำหนักทำ IF ต่างๆ ได้เรียบร้อยดีอยู่แล้ว คุณทำปฏิบัติตามแบบเดิมของคุณได้เลยนะควบคู่ไปกับการใช้ Body Design ของเรานะ รับรองเลยว่ามันจะเห็นผลได้ชัดเจนเริ่มตั้งแต่1 เดือน แต่ทีนี้แต่ถ้าใครก็ตามรู้สึกว่าเราเหนื่อยเหลือเกิน เราไม่น่าจะทำไหวนะ มันก็จะมีวิธีการ 7 ขั้นตอน 7 วันสำหรับมือใหม่ในการลดไขมันนะ เป็นยังไงไปดูกัน จริงๆแล้วค่ะ 7 ขั้นตอน นะ บางคนบอกข้อแรกก็ไม่ได้แล้ว รู้วิทยากรกำลังใจห่อเหี่ยวเลย อ้าว ไม่เป็นไรฟังก่อนนิดนึงนะ อย่างนี้ค่ะ วันที่1ลดน้ำตาลคิดดูสิ ถ้าแป้งให้ทำ7 วันอ่ะ ไอ้7ขั้นตอนอ่ะทำในวันเดียวอ่ะ เหนื่อยไหมตายนะเราเนี่ย ถูกไหมดังนั้นง่ายๆ วันละ1ขั้นตอน แค่วันละขั้นตอนไปก่อน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตตัวเองเลย นะ อย่างแรกค่ะ งดน้ำตาล งดน้ำตาลตรงข้างหลังบอกว่าแค่งดน้ำตาลข้อแรกก็ทำไม่ได้แล้ว
ยากแล้วยาก
ยากแล้ว ไม่แปลก เพราะว่าอะไรเราคุ้นชินกับรสหวานค่ะนะ คนไทยส่วนใหญ่ติดรสหวานนะ ดังนั้นเลยไม่แปลกที่เรามีปริมาณคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยสูงมากๆนะคะ และนอกนั้นเราก็ยังมีภาวะของคนอ้วนที่รองจากมาเลเซียแค่1เองเราเป็นอันดับ2ของเอเชียนะ
เออจะเอาไปตั้ง
ไม่เป็นไร วิธีการมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะลดน้ำหนักเรามาเข้าใจระบบการเผาผลาญกันนิดนึงนะ แหล่งพลังงานที่ร่างกายเราจะใช้ค่ะ มันคือ1เลย แป้งน้ำตาล นะ2เลยคือไขมัน2ตัวนี้จะเป็นแหล่งพลังงานให้ร่างกายของเราค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ยอมลดน้ำตาล ไม่ลดแป้งด้วยนะ ไขมันจะถูกเอาไปใช้ไหม ไม่ใช้ เพราะปกติแล้วร่างกายของเราจะใช้น้ำตาลและแป้งก่อนเป็น number one นะ วิธีการถ้าเราอยากจะลดไขมันอ่ะ เราก็ต้องลดแป้งและน้ำตาลให้ได้ก่อนในส่วนหนึ่งนะ ดังนั้นไม่ต้องหักโหมตัวเองให้มากเกินไปค่ะ เอาง่ายๆ ถ้าเราเป็นคนกินกาแฟสั่งอะไรกัน สั่งกาแฟสั่งอะไรกัน ลาเต้
ลาเต้ลาเต้ลาเต้หวานมันด้วย
เน้นนมหวานมันนะ เน้นนมเน้นน้ำตาลหวานมันเอาหวานจัดๆไปเลยนะไม่ใช่หวานน้อยนะหวานร้อยนะใช่ไหมหวาน 100% ค่ะนะคะดังนั้นตรงนี้นะคะง่ายๆเลยแค่ลดเปอร์เซ็นต์น้ำตาลคุณลงเรื่อยๆก่อนในช่วงแรกนะลดลงเรื่อยๆก่อนจากลดลงเรื่อยๆเหลือแค่หวานครึ่งหนึ่งหวาน 25% นะแล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นกาแฟดำ พอลองเปลี่ยนเป็นกาแฟดำแล้วนะสามารถเปลี่ยนเป็น น้ำเปล่าได้เมื่อไหร่ก็จะยิ่งดีเลยนะ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆแต่อย่างที่บอกไปสิ่งที่อยากให้ทุกคนคำนึงคือข้อความตรงนี้ค่ะ ให้ทำให้ดีที่สุดในจุดที่เราทำได้ในกรณีที่เราทำเขาทำกับข้าวสำเร็จรูปมาแล้วอะ เราไปกินข้างนอกถูกต้องไหมคะ เราไปกินข้างนอกบ้านเขาทำสำเร็จรูปมาแล้วแล้วเรารู้เลยว่าแม่ค้าคนนี้ปรุงรสจัดมากนะหวานจัดมันจัดเลยรวมไปถึงบางทีนะคะใส่โซเดียมใส่เกลือเข้ามาเยอะๆมากเลยดีที่สุดในจุดที่ทำได้ของคุณก็คือเครื่องปรุงน้ำตาลเกลือทั้งหลายเราจะรู้เลยว่ามันละลายน้ำได้ถูกต้องไหม เลี่ยงส่วนที่เป็นน้ำค่ะ คุณจะไม่ได้น้ำตาลในส่วนนั้นของมื้อนั้นของคุณไป นะเช่นเดียวกันส้มตำใครชอบกินส้มตำก็ทำแบบนี้ได้กินแค่เส้นมะละกอก็เพียงพอนะคะไม่ต้องถึงกระซดน้ำเลียจานถูกต้องไหม นะ อ่ะไปดูข้อที่2วันที่2บ้าง วันแรกเราลดน้ำตาลไปละ วันที่2อ่ะกินโปรตีนเพิ่มค่ะ ทำได้ไหมอ่ะ
ยากอยู่ยากอยู่
ยากอยู่เหรอ อ่ะลองดูวันที่2ค่ะกินโปรตีนเพิ่มค่ะ บางคนเวลาที่เราหิวอ่ะเราคิดว่าการหิวเนี่ยคือเรากินไม่พอ แต่จริงๆแล้วที่เราหิวมันคือสัญญาณที่บอกว่าร่างกายยังไม่ได้รับสารอาหารที่เขาอยากได้ ซึ่งสารอาหารที่เขาอยากได้คือ โปรตีนนะดังนั้นการกินโปรตีนให้เพียงพอเพียงพอยังไงคะร่างกายของเราต้องการ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว เอาง่ายๆน้ำหนักตัวของเราคูณ 1 สมมุติว่าแป้งหนัก 60 กิโลแป้งต้องกินโปรตีนวันละ 60 กรัมนั่นเองนี่เป็นวิธีการคำนวณโปรตีนที่เราควรจะกินจะได้ต่อวัน แต่ถ้าสมมติว่าแป้งนอกเหนือไปจากการที่แป้งอยากได้สุขภาพที่ดีหรือการลดน้ำหนักลดหุ่นลดไขมันไปแล้วค่ะแป้งอยากสร้างกล้ามเนื้อด้วยอ่ะเนาะปั้นหุ่นอ่ะปั้นกล้ามเลยนะก็ต้องทานเพิ่มขึ้นคือเอา 1.2 หรือ 1.6 คูณกับน้ำหนักตัวของคุณ คุณจะได้โปรตีนที่คุณควรจะต้องกินวันนั้นเพื่อเอาไปสร้างกล้ามเนื้อนั่นเอง นะคะ อ่ะอันนี้วันที่2ทำวันละขั้นตอนไปก่อนเนาะ พอมาวันที่3ค่ะเราลดน้ำตาลและ ลดเติมโปรตีนให้ร่างกายแล้ว นะลดแป้งกันบ้างลดแป้งกันบ้างก็คือวิธีการง่ายๆเลยนะ ลดจากเดิมอ่ะเราเคยกินเท่าไหร่ลดลงครึ่งหนึ่ง เคยกินข้าว2ทัพพีเหลือ
หนึ่ง
เคยกินขนมปัง2แผ่นเหลือ
แผ่นเดียว
เคยกินผลไม้2ลูกเหลือ
หนึ่งลูก
เท่านั้นเองนะหรือ ง่ายๆอีกหนึ่งเทคนิคที่เอามาฝากกันคือการที่เราทำไมคะไม่กินแป้งซ้ำซ้อน ไม่กินแป้งซ้ำซ้อนคือยังไงสมมติถ้าวันนี้แป้งกิน ข้าวไปแล้วแป้งกินข้าวไปแล้วมื้อนี้นะ แล้วมื้อนี้แป้งอยากกินขนมปังด้วยดีไหม
ไม่ดี
เพราะอะไร
แป้ง
เพราะมันซ้ำซ้อนกันถูกต้องนี่แหละคือวิธีการของคนอยากผอมตบมือให้ตัวเองหน่อย ง่ายจะตาย3วันเนี่ย ใช่ไหมพอมาถึงวันที่4ค่ะมีเรื่องของการที่เราเลือกหรือคัดกรองคาร์โบไฮเดรตให้กับร่างกายของเราเพิ่มเติมขึ้น เพิ่มเติมยังไงปกติเรารู้แล้วค่ะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันไม่ดีอ่ะแต่เราต้องกินไหมต้องกินเพราะร่างกายเราจำเป็นต้องได้รับพลังงานจากเขาอยู่นะวิธีการเลือกคือคาร์โบไฮเดรตมันมี2รูปแบบอะเชิงเดี่ยวเชิงซ้อน เชิงเดี่ยวคือเอาอะไรที่มันแบบแปรรูปขัดสีมาแล้วอะ เช่นข้าวขาวใช่ไหมขนมปังแผ่นสีขาวแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเชิงซ้อนคืออะไรที่มันเดิมๆเลยค่ะไม่ผ่านการขัดสีมาเลยเช่นข้าวก็เป็นข้าวกล้องขนมปังก็เป็นแบบ โฮลวีต นั่นแหละวิธีการที่นี้เชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อนมันต่างกันยังไง การที่เขาไม่ถูกขัดสีทำให้เขามีไฟเบอร์ที่เยอะกว่าแบบที่มันขัดสีไปแล้ว นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าระหว่างข้าวกล้องกับข้าวขาวเราควรเลือก ข้าวกล้องใช่นั่นแหละการที่มีไฟเบอร์ด้วยจะช่วยให้เราดูดซึมน้ำตาลนะเข้าสู่ร่างกายได้ช้าลง นะก็จะเป็นเหมือนการที่เราลดแป้งและเราก็ได้การลดน้ำตาลไปด้วยในตัว นะคะ อ่ะเลือกให้เป็นแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้ามันดีให้มันดีที่สุดในจุดที่ทำได้สมมุติร้านค้าแถวบ้านเราอ่ะ เขามีแต่ข้าวขาวอ่ะ วิธีการแก้ไขเรื่องนี้คืออะไรคะ เราก็เติมไฟเบอร์ ถูกต้องไหมข้าวขาวเราไม่มีไฟเบอร์แต่เราก็เติมไฟเบอร์ได้โดยการทานผักเนาะผักเพิ่มเติมไปผลไม้ที่ไม่หวานเป็นต้นหรือจะทานไฟโตนี่ไปด้วยก็ได้ถูกต้องไหมนะคะ ขายของซะแล้วยัง เอาไปวันที่5วันที่5บางคนแบบโอ้โหจะลงแดงแล้วไม่ได้กินของทอด ในเรื่องของน้ำมันหรือของทอดนะจริงๆแล้วเราสามารถให้รางวัลตัวเองได้นะในสำหรับคนที่อยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักอยู่ แต่เราต้องเข้าใจอย่างนี้ค่ะว่าของทอดนะเราควรถ้าเราอยากจะกินของทอดได้เนี่ยวิธีการง่ายๆเลยคือคุณจะต้องลดแป้งและน้ำตาลในมื้อก่อนหน้าคุณให้เรียบร้อยก่อน แล้วมื้อเนี้ยถ้าฉันอยากจะกินของทอดกินได้เลยนะแต่วิธีการเลือกของทอดคือไงคะต้องเลือกโปรตีนทอดไม่ใช่แป้งทอด ระหว่างไก่ทอดกับไก่ชุบแป้งแล้วทอดเลือกอันไหน ไก่ทอด อย่าเห็นเอาแบบชุบแป้งนะ นี่แหละค่ะคือวิธีการเลือกง่ายๆเราได้กินของแบบเดียวกันนะแต่เราได้สุขภาพที่เหนือกว่าเยอะเลยนะไปดูข้อที่6ค่ะมีการอดอาหารเป็นช่วงๆหรือการทำ IF ตัวนี้จะได้ผลดีมากๆถ้าทำกับชุดเซต Body Design ของเรานะคะ IF ย่อมาจาก Intermittent Fasting ค่ะหรือการอดอาหารเป็นช่วงๆจริงๆแล้วร่างกายของเราค่ะตอนช่วงเวลาที่เรานอนนะตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึง8 โมงเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยดึงไขมันต่างๆมาใช้ แต่ปรากฏว่างานวิจัยในปี 2019 ค่ะ บอกว่า 8 ชั่วโมงไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอต่อการที่ร่างกายดึงไขมันมาใช้ นะที่จะเห็นผลได้จริงๆคือ 12 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าช่วงเวลาที่คุณจะกินได้นะคะก็คือตั้งแต่ 12 ชั่วโมงขึ้นไปถ้าวันนี้แป้งกินข้าวคำแรกตอน 8 โมง แป้งจะหยุดกินได้ตอน 2 ทุ่ม ถูกต้องไหม เป็นช่วงเวลา 12 ชั่วโมงถูกต้องไหมคะแล้วถ้าเริ่มกินวันนี้ 11 โมงเราเริ่มกินคำสุดท้ายได้เมื่อไหร่ ประมาณนั้นทีนี้วิธีการง่ายๆคือถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์มากกว่าคนอื่น เราก็ต้องทำให้เยอะกว่าคนอื่นถูกต้องไหม วิธีการคือถ้าเรากินข้าวคำแรก 8 โมงเช้าปุ๊บ จริงๆมันต้องหยุดตอน 2 ทุ่มแต่แป้งหยุดตั้งแต่ 6 โมงเย็นได้ไหม นั่นแหละค่ะเป็นเหตุผลที่ถ้าคุณทำคุณจะได้มากกว่าคนอื่น นะคะ และสุดท้ายค่ะพอถึงวันที่ 6 เนี่ยทำ IF แล้วไปถึงวันที่ 7 ค่ะเริ่มออกกำลังกายโอ้โหเหนื่อยเมื่อยล้าเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลสำหรับคนที่ไม่ชอบการออกกำลังกายออกเล็กๆน้อยๆได้หมดเลยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำตามวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 มาเรียบร้อยแล้ววันที่ 7 ไขมันมันมารอให้คุณใช้แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายด้วยรูปแบบไหนนะไขมันของคุณรอให้คุณใช้เรียบร้อยแล้ว นะไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะไปมัวใช้แป้งใช้ไขมันใช้แป้งใช้น้ำตาลอะไรเพราะไขมันนะคะมารอให้คุณใช้อยู่แล้วเลือกทำตามกิจกรรมของคุณได้เลยไม่ว่าจะเป็นเต้นตาม YouTube ที่ 26 เมื่อกี้ก็ได้ไหม ได้จ็อกกิ้งเบาๆได้ไหม ได้หมดเลย15นาทีเท่านั้นนะคะ10นาที15นาทีก็ได้ผลที่เช่นเดียวกัน เราจะเห็นเลยว่าอย่างน้อยถ้าสิ่งที่แม่บอกไปตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7ถ้าคุณทำได้คุณจะเห็นแล้วว่าคุณลดไปแล้ว1กิโลไม่เชื่อลองดูนะแล้วกิโลแรกที่คุณได้มานะคะใน7วันนี้คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกิน นะคะมันจะทำให้คุณมีกำลังใจต่อที่จะลดในกิโลต่อๆไป ไม่เชื่อเราลองดูกันนะโอเคอันนี้เป็นคร่าวๆให้ฟังกันบางคนนะอยู่ในช่วงของการลดไขมันหรือการทำ fasting มีอาการที่เรียกว่าโยโย่เกิดขึ้น นะโยโย่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรในช่วงเวลาที่เรา fasting หรือการอดอาหารนี่แหละนะร่างกายเราอะ ปกติแล้วมันจะจดจำว่าเราอยู่ในช่วงจำศีลเหมือนสัตว์อะเหมือนกบใช่ไหมคะอยู่ในช่วงจำศีลหรืออดดังนั้นเขาจะทำให้เรามีความหิวโหยมากเป็นพิเศษ นะคะหลั่งสารหรือหลั่งฮอร์โมนบางอย่างที่ทำให้เราเกิดการกินมากเป็นพิเศษดังนั้นมันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าโยโย่ขึ้น ดังนั้นค่ะวิธีการลดไขมันอย่างยั่งยืนคือการที่เราต้องได้สารอาหารให้ครบถ้วนนะปัจจุบันไม่ใช่5หมู่แล้วนะ WHO แนะนำมาก็คือทั้งหมดเป็น7หมู่แล้วค่ะในปัจจุบัน นะวิธีการก็คือมีอะไรบ้างใน7หมู่โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่น้ำและไฟโตนิวเทรียนต์ค่ะ
ไฟโตนิวเทรียน
แต่ทีนี้นะคะเราควรได้ทั้ง7หมู่แต่ตัวที่เรามักจะเกินกันอ่ะมันคืออะไรบ้าง
คาร์โบไฮเดรตไขมัน
คาร์โบไฮเดรตกับ
ไขมัน
ไขมันนะตัดส่วนที่มันเกินง่ายๆหรือมันเกินในชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ยออกนะแล้วเติมส่วนที่ขาดที่จำเป็นกับร่างกายมากๆเลยคือโปรตีนนะแล้วนั้นก็จะเป็นวิตามินเกลือแร่และไฟโตนิวเทรียนต์ตามมานะทีนี้เราเริ่มเข้าสู่ตัวสินค้าในเซ็ต Body Design กันแล้ว แหล่งแรกค่ะโปรตีนพลังงานนะคะของเราผลิตภัณฑ์ของเราตัวไหนที่เป็นโปรตีนบ้าง มีอะไรบ้างคะ
ออโปร
ไฮโป
ไฮโปร
ไฮโปเน็กแล้วก็ออโปร
ออโปร
ออโปรมีกี่รสชาติ สองรสชาตินั่นแหละค่ะเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานนะให้กับร่างกายของเรา มาดูในส่วนของแหล่งพลังงานโปรตีนที่ได้จากพืชกันก่อนนะอันนี้เป็นเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทานโปรตีนไม่ถึง อย่างแรกเลยค่ะโปรตีนนะคะจะทำให้เราเนี่ยอยู่ท้อง แล้วมันจะไม่หิวบ่อยหิวจุกจิกระหว่างวันนั่นเป็นเหตุผลที่เราควรทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวัน นะ ถ้าเราขาดจะทำให้กล้ามเนื้อของเราลดลงด้วยนะภูมิคุ้มกันต่ำค่ะรวมไปถึงมีอ่อนเพลียอ่อนแรงอิดโรยต่างๆนานาเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ โปรตีนทำให้เราหิวน้อยลงอิ่มง่ายขึ้นค่ะมีงานวิจัยพบว่ามื้อใดก็ตามที่คุณกินโปรตีนเยอะ เช่นเราลองเปรียบเทียบมื้อที่เรากินสเต็กอะ กับมื้อที่เรากินข้าวราดแกงธรรมดา เราจะรู้สึกว่ามื้อที่เรากินสเต็กค่ะ ให้ความอิ่มและอยู่ท้องนานกว่ามากกว่านี่ เปิดสวิตช์ให้กับร่างกายคุณในทุกเช้าไฮโปรและไฮโปเน็กซ์ค่ะ เราไปดูกันตัวแรกไฮโปรรสสตรอเบอรี่ไหนใครชอบตัวนี้ยกมือขึ้น ใครกินมากกว่า3กล่องแล้วยกมือขึ้นโอ้โหแฟนพันธุ์แท้ไฮโปรเน็กซ์เลยนะ4จุดเด่นของจุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะนะให้พลังงานสูงถึง4เท่านะดูดซึมเร็วนะคะมีสารอาหารที่ครบถ้วน 0% แคลอรี่และ0% คอเลสเตอรอลและแคลอรี่น้อยมากๆเลยนะ และนอกจากนี้เรายังใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Master Amino Acid Pattern หรือว่า MAP ด้วย เทคโนโลยีนี้คืออะไร มันคือการที่เขาให้สัดส่วนของกรดอะมิโนอย่างเหมาะสม เพื่อเอาไปสร้างกล้ามเนื้อได้เลยในทันทีนะไม่ต้องผ่านการย่อยผ่านการอะไรกว่าจะได้มาซึ่งการสร้างกล้ามเนื้อตัวนี้จะคำนวณมาให้คุณอย่างเหมาะสมเลยทีเดียว จุดเด่นของเขาคือโปรตีนสกัดจากพืชทั้ง4ชนิดนี้ของเขาค่ะดูดซึมไวกว่า 2.5 เท่านะคะและได้กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายปราศจากไขมันนะคะแคลอรี่ต่ำและสารอาหารเนี่ยครบถ้วนเลย นะอันนี้จะให้ดูว่า1ซองของเขาให้โปรตีนถึง10 กรัมค่ะ นะ ถ้าสมมติคน60ถ้าสมมติคนหนัก60กิโล จะต้องกินโปรตีนให้ครบ60 กรัมต่อวันอันนี้ต้องกินเท่าไหร่
60 กรัม 10
ลองอ่ะ1ซองให้แคลอรี่แค่106เอง นะคะแล้วก็ 0% คอเลสเตอรอลด้วย แต่ถามว่าถ้าเรากินเยอะขนาดนั้นเราไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอ กินเราก็กินอย่างอื่นนะดังนั้นคำนวณแคลอรี่หรือการนับแคลเนี่ยกันให้ถูกต้องด้วยนิดนึงนะคะ อ่ะ โปรตีนจากพืชของเรามาจาก4แหล่งนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อนข้าวสาลีนะข้าวนะคะจากถั่วเหลืองแล้วก็จากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินแต่ทุกตัวที่เราเลือกมาค่ะเราดูแล้วว่า ratio หรือสัดส่วนของโปรตีนของเขาเนี่ยให้สูงสุดถึงมากกว่า 70% ขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะคะและโดยเฉพาะตัวนี้สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่เปรียบเสมือนโปรตีนจากสัตว์เลย นะอันนี้เป็นจุดเด่นของเขารวมไปถึงการดูดซึมที่ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นถึง 2.5 เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับโปรตีนทั่วไป นะคะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ใครเคยกินตัวนี้ไฮโปรเน็กยกมือค่ะ
เอา
เอาแล้วใครเคยกินไฮโปรเน็กมากกว่า3กล่องยกมือค่ะ ยังคงเป็นคนเดิมค่ะ เป็นสาวกนะคะเป็นสาวนักชงโปรตีนนะคะ7คุณสมบัติของไฮโปรเน็กหนึ่งเลยสร้างกล้ามเนื้อ ใช่ไหมช่วยมวลกระดูกเสริมระบบสมองระบบประสาทนะช่วยระบบทางเดินอาหารมีส่วนในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันที่ดีดูแลหัวใจและหลอดเลือดและแถมยังให้วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นกับร่างกายเราอีกด้วย ตั้ง7คุณสมบัติแบบนี้ไม่กินได้ยังไงใช่ไหม นะคะ แล้วไปดูจุดเด่นของเขาค่ะ ให้แคลเซียมมากถึง 80% นะยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่างๆ ใน1ซองของไฮโปรเน็กให้โปรตีนถึง 18 กรัม เยอะไหม เยอะนะคะ นอกจากนั้นตัวนี้ค่ะโดดเด่นเลยคือไม่มีน้ำตาล เขาใช้สารให้ความหวานธรรมชาติคือหญ้าหวานสตีเวีย ดังนั้นมีประโยชน์มากๆนะคะ กับคนที่เป็นเบาหวานหรือระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงนะ ตัวนี้ก็จะเหมาะเลยนะคะ รวมไปถึงไม่มีไขมันด้วย นี่ก็เป็นโปรตีนจากพืชนะคะ ด้วยกันไม่ว่าจะมีตัว soybean protein rice protein นะคะ หรือว่า golden pea แล้วก็เม็ดฟักทองนะคะ นี่คือวิตามินและแร่ธาตุที่เราใส่เข้าไปนะคะในโปรตีนของเราถึง 19 ชนิด อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะ ใครชอบตัวนี้ยกมือให้ดูหน่อย หลายๆคนเข้าใจว่าการที่เราจะกินออโปได้คือเราต้องออกกำลังกาย ถูกต้องไหมออกกำลังกายก็จะดียิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายกินได้ไหม ได้นะคะ ได้ มันคือการถ้าอย่างที่บอกไง ถ้าเราต้องการนับแคลอรี่หรือการดูตัวโปรตีนให้เพียงพอต่อวันนะ และเรารู้อยู่แล้วว่าตัวออโปรเนี่ยใน1ซองให้ถึง 30 กรัม เป็นไง เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะนะ ดังนั้นเนี่ยถึงบอกเลยว่า 30 กรัม คือเยอะกว่าด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นอยู่ที่การ control หรือการนับแคลอรี่ของเราให้เพียงพอต่อวันนั่นเอง นะดูตัวออโปรของเรานะคะ มี 2 รสชาติหลักๆเลยนะคะ ตัวออโปรของเรานะคะทำจากตัว Whey Protein Isolate นะคะ รูปแบบที่เป็น Isolate ก็คือเขาจะมีความ รูปแบบที่เป็น isolate เลยคือเขาจะมีความบริสุทธิ์ purify ที่สูงมาก นะ ดูดซึมได้ดีด้วยนะคะ มีความ purify สูงถึง 97-98% และนอกจากนี้จุดเด่นของเขาก็คือมันมีการเอาแลคโตสออก นะคะ การที่เอาแลคโตสออกเนี่ยก็จะช่วยให้มันแก้ปัญหาในคนที่แพ้แลคโตสได้ หรือคนที่รู้สึกไม่สบายท้องอะเวลาที่กินนมกินอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะรู้สึกดีขึ้นได้นะคะ ประโยชน์จากการที่กินออโปรของเรา 4 หลักๆนะ 4 ข้อตามนี้เลย เพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกายค่ะ เพราะเขามีโปรตีนที่ชื่อว่า Branched Chain Amino Acid นะคะซึ่งตัวนี้เป็นตัว BCAA ที่เรารู้จักกัน ตัวนี้จะถูกนำไปใช้เป็นการสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วกว่าในรูปแบบอื่นนะคะนอกจากนั้นก็เพิ่มพละกำลังค่ะทำให้คนออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยอึดขึ้นนะออกกำลังกายได้ทนขึ้นได้นานขึ้นนะก็จะมีส่วนของโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ทอรีน แล้วก็ครีเอทีนโมโนไฮเดรตที่ช่วยเรื่องนี้ นะต่อมาลดมวลไขมันได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะด้วยสารสกัดนะคะจากโครเมียมพิโคลิเนตค่ะเร่งการใช้น้ำตาลนะสารสกัดจากมะม่วงแล้วก็สารสกัดจากEGCG นะคะหรือคาเทชินนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการลดการปวดเมื่อยบาดเจ็บนะคะก็จะมีการใส่ตัวกรดอะมิโนต่างๆเข้าไปให้ด้วยจึงเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายมากๆค่ะ อันนี้นะคะดังนั้นจุดเด่นของเรานะคะออโปที่แตกต่างไปจากทั่วไปก็คือออโปของเรานะคะสามารถเป็นไงคะอยู่ในช่วงของการสร้างกล้ามเนื้ออย่างพอดีพอดีพอเปรียบเทียบกับรูปแบบอื่น ดูจากเส้นสีส้มได้เลยนะคะก็จะทำให้สิ่งที่เรากินเข้าไปทั้งหมดมันถูกเอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้นนั่นเอง มาดูในส่วนที่2ค่ะวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ นะตัวนี้นะวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระเขาพบว่าร่างในคนไทยเนี่ยเดินมา4คน พบว่า3คนนะทานผักและผลไม้ไม่เพียงพอ นะเยอะไหมเยอะนะเดินมา4คนมี3คนที่กินผักผลไม้ไม่เพียงพอ WHO บอกเราว่าเราควรกินผักผลไม้อย่างน้อย400กรัมต่อวันค่ะจึงจะเพียงพอนะต่อการที่เราจะได้รับวิตามินแร่ธาตุและไฟโตนิวเทรียน400กรัมเยอะไหม เยอะบางคนทานได้ไม่ถึงขนาดนั้นนะในหนึ่งมื้อของเราได้ผักเพียงแค่นิดเดียวเองถูกต้องไหมนะคะนี่เป็นเหตุผลที่เราควรจะต้องมีการเติมวิตามินและแร่ธาตุรวมถึงไฟโตนิวเทรียนให้กับร่างกายของเราเพิ่มเติมอีกการที่เรานะมีการจัดเซตนะคะไม่ว่าจะเป็นมัลติวิตามินหรือ mineral หรือรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า SOD เข้าไปในเซต body design ของเราเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถ้าเราขาดวิตามินแร่ธาตุนะคะจะทำให้ร่างกายของเราทำงานไม่ดีค่ะ และมันก็กระทบถึงระบบการเผาผลาญไขมันของเราด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการออกกำลังกายของคุณถ้าคุณขาดสารอาหารในกลุ่มนี้มันจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร นะคะ ทำให้เราหิวมากเนี่ยแล้วก็ทำให้เราลดน้ำหนักได้ยากขึ้นด้วยนะคะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของ Nutritional Multivitamin และ Mineral ค่ะตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะน่าแปลกใจมากเพราะ WHO ยังคง report ว่าคนทั่วโลกเนี่ยยังมีกลุ่มคนที่ยังขาด วิตามินและแร่ธาตุอยู่ในปัจจุบันถึงแม้ว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาหารของเราจะพัฒนาไปไกลขนาดไหนแล้วก็ตาม เราไปดูสาเหตุนะคะถ้าเราขาดวิตามินและแร่ธาตุมันก็จะทำให้เราเกิดอาการแบบนี้เป็นโรคเป็นภัยได้นะคะ เราไปดูสาเหตุนะของการที่ทำให้ขาดวิตามินและแร่ธาตุกันดีกว่าอย่างแรกเลยคืออาหารที่เรากินค่ะ ใดๆก็ตามที่ผ่านการแปรรูปมาแล้วนะคะโดนความร้อนมาแล้วสำคัญเลยวิตามินและแร่ธาตุบางตัวเขาไม่ทนความร้อน นะดังนั้นทำให้วิตามินและแร่ธาตุที่มันอยู่ในอาหารมื้อนั้นของคุณพร่องลงไป นะคะ ข้อที่2ร่างกายของเราต้องการวิตามินมากขึ้นในบางสภาวะเช่นอะไรผู้หญิงมีประจำเดือนผู้หญิงให้นมบุตรผู้หญิงกำลังตั้งครรภ์หรือว่าอยู่ในช่วงที่เรานะเจ็บป่วยไม่สบายแล้วต้องการการฟื้นฟูช่วงระยะเวลาเหล่านี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของเราต้องการวิตามินและแร่ธาตุมากขึ้นเป็นพิเศษ นะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่กินอาหารบางอย่างแล้วมันไปรบกวนการดูดซึมกันนะตรงนี้ก็จะมีผลด้วยเช่นเดียวกันรู้ตัวอีกทีก็สายซะแล้วค่ะกลายเป็นคนขาดวิตามินและแร่ธาตุโดยที่ไม่รู้ตัวไปซะแล้ว นะดังนั้นค่ะเติมให้ครบจบที่เม็ดเดียว Nutrinol Multi วิตามินและ mineral ของเรารวมวิตามิน 14 ชนิดและแร่ธาตุถึง 12 ชนิดและมีการเติม astaxanthin ค่ะสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงให้คุณแล้วด้วย นะ มาในคอนเซ็ปต์ Max and More นะคะ Max คืออะไรใส่ในปริมาณที่สูงสุดเลยตามที่อย.กำหนดนะคะ More คืออะไรมากกว่าโดยการใส่วิตามินถึง 14 ชนิดด้วยกันและตัวที่โดดเด่นก็คือตัวที่ทำไฮไลท์ไว้วิตามิน B8 ค่ะนะถ้าไปดูในเทียบท้องตลาดนะส่วนใหญ่จะไม่มีการใส่ให้ไปแต่ของเราใส่ให้ไปตัวนี้มันคืออิโนซิทอลค่ะสำคัญต่อระบบประสาทและสมองมากดังนั้นถ้าเราต้องซื้อกินแยกตัวนี้จะราคาแพง นะคะ แต่เราใส่ให้ครบเลยนะ เรามาเรียนรู้กันค่ะกลุ่มวิตามินแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ละลายในน้ำและละลายในไขมันละลายในน้ำนะคะมีวิตามิน B1 2 3 4 5เอาไม่มี4 5 7 5 7 9 12 วิตามิน C เหล่านี้ค่ะคือวิตามินที่ละลายน้ำแต่วิตามินที่ละลายในไขมันที่เราท่องกันคืออะไรเอ่ย A D E K ใช่ไหม A D E K ละลายในน้ำมันนะคะได้ดีนะคะและในส่วนที่ละลายน้ำเนี่ยจะอยู่ในร่างกายของเราได้ 2-4 ชั่วโมงนะดังนั้นตัวที่ละลายน้ำเราสามารถเติมให้ร่างกายได้มากเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าเขาสามารถขับออกได้ทางไตและออกมาด้วยรูปแบบปัสสาวะได้ตามปกตินั่นเองนะคะ ในส่วนของแร่ธาตุค่ะแม้ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆร่างกายต้องการเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่ก็เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าร่างกายของเรายังต้องใช้แร่ธาตุในการควบคุมสมดุลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อช่วยในเรื่องฮอร์โมนด้วยและดูแลระบบการไหลเวียนของเหลวต่างๆในร่างกายของเรา นะแร่ธาตุแบ่งออกเป็นแร่ธาตุหลักและแร่ธาตุรองจำง่ายๆแร่ธาตุหลักก็ต้องการเยอะหน่อยแร่ธาตุรองก็ต้องการเล็กน้อยแต่ก็ยังต้องการอยู่นะคะ ทีนี้ของเราโดดเด่นด้วย2เทคโนโลยีด้วยกันนะคะ Multi Vitamin and Mineral ของเราเทคโนโลยีแรกค่ะเรียกว่า Albion Chelate ตัวนี้เป็นโครงสร้างที่เลียนแบบเสมือนนะโครงสร้างที่มีอยู่ในธรรมชาตินะกรดอะมิโนในร่างกายของเรานะเพื่ออะไรเพื่อการที่มันดูดซึมเข้าสู่บริเวณลำไส้เล็กของเราเข้าไปได้ดีนะมากๆนั่นเองนะคะอ่ะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็มีการเปรียบเทียบกันนะคะว่าสามารถ ว่าสามารถมีการดูดซึมได้ดีกว่ารูปแบบอื่น และนอกจากนี้มีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงมากๆเลย นะคะ เปรียบเทียบกับรูปแบบอื่นเนาะอันนี้เป็นรูปแบบที่ใช้เป็น amino acid chelate และตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นคลอไรด์ทั่วไป สังเกตว่ากราฟมันตกเร็วมากเลย เพราะว่ามันหายไป loss ไปนะแต่ถ้าเป็นรูปแบบที่เราใช้เนี่ยก็คือค่อนข้าง stable เลย นอกจากนี้เทคโนโลยีตัวนี้ค่ะยังได้รับการจดสิทธิบัตรพิสูจน์เอกลักษณ์ทางวิทยาศาสตร์ และมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลย ยังมีการรับรองจาก EFSA ค่ะ และนอกจากนี้ก็มีมาตรฐานสากลต่างๆเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็น kosher ฮาลาลนะคะ รวมไปถึงใครที่เป็นวีแกนเนาะ เป็นมังสวิรัติเป็นเจทานได้ค่ะ อีกเทคโนโลยีหนึ่งอันแรกคืออะไร Albion Chelate อีกอันหนึ่งคือ Double Layer ค่ะ เม็ดยาสองชั้นไม่ใช่ซาร่านะคะ มันคือมัลติวิตามินของเรา ตอกแบบสองชั้นแบบนี้เพราะอะไร แบบนี้ค่ะ เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าวิตามินมันละลายในน้ำและละลายในไขมัน มันละลายได้ดีต่างกันอะ มันเลยทำให้เราต้องแยก part เป็นสองชั้นแบบนี้ เพื่อคงประสิทธิภาพของวิตามินและแร่ธาตุของเราเอาไว้อย่างครบถ้วนนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีการใส่ astaxanthin เข้าไปให้ด้วย นะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า astaxanthin เนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระสูงมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่า นะอันนี้เป็นหน้าสรุปเสริมให้ครบจบที่ Nutritional Multi Vitamin and Mineral นั่นเองนะไปดูอีกหนึ่งตัว SOD More หล่อไหม